บทนำ เครื่องบินขับไล่ MiG-21 ถือเป็นหนึ่งในอากาศยานรบที่มีบทบาทสำคัญมากที่สุดลำหนึ่งในประวัติศาสตร์การทหารยุคหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ผลิตโดยสหภาพโซเวียต MiG-21 ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของสงครามเย็น ความตึงเครียดระหว่างขั้วมหาอำนาจ และการปะทะกันของอุดมการณ์ระหว่างฝั่งตะวันตกและตะวันออก ในขณะที่เครื่องบินขับไล่จากฝั่งตะวันตก เช่น F-4 Phantom II หรือ F-104 Starfighter ได้รับความนิยมในกองทัพนาโต MiG-21 ก็กลายเป็นเสาหลักของกองทัพอากาศฝ่ายคอมมิวนิสต์ในหลายประเทศทั่วโลก หนังสือ Farewell MiG-21 ได้ถ่ายทอดเรื่องราวของเครื่องบินขับไล่รุ่นนี้ในมุมมองที่หลากหลาย ตั้งแต่บทบาทในสนามรบสมรรถนะทางเทคนิคประสบการณ์นักบินไปจนถึงสภาวะทางประวัติศาสตร์ที่นำพา MiG-21 เข้าสู่เวทีการสู้รบอันดุเดือด ท่ามกลางบริบทของสงครามเย็น 1. ประวัติความเป็นมาและการออกแบบ MiG-21 พัฒนาโดยบริษัทมิคอยันกูเรวิตดีไซน์บูโรของสหภาพโซเวียตในช่วงต้นทศวรรษที่ 1950 โดยเริ่มจากความพยายามที่จะสร้างเครื่องบินขับไล่ที่มีความเร็วเหนือเสียง มีประสิทธิภาพในการต่อสู้กลางอากาศ dogfight และสามารถผลิตได้ในปริมาณมากในปี 1955 เครื่องต้นแบบของ MiG-21 ได้ทำการบินเป็นครั้งแรกและได้เข้าสู่ประจำการจริงในปี 1959 จุดเด่นของ MiG-21 คือการออกแบบที่เรียบง่ายน้ำหนักเบาความเร็วสูงโดยสามารถทำความเร็วได้ถึงแมค 2.0 ประมาณ 2,175 กิโลเมตร ชั่วโมง และมีความสามารถในการไต่ระดับที่ยอดเยี่ยม ปีกสามเหลี่ยมแบบ เดลต้าวิง ทำให้มันคล่องแคล่วในระยะประชิด แม้จะขาดความเสถียรในบางสภาพอากาศก็ตาม 2. บทบาทในสงครามและการรบกลางเวหา MiG-21 ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องบินขับไล่ประจำการเท่านั้น แต่มันได้เข้าไปมีบทบาทในสงครามใหญ่หลายครั้งทั่วโลก โดยเฉพาะในประเทศกำลังพัฒนาซึ่งสหภาพโซเวียตได้ส่งออกเครื่องบินรุ่นนี้ไปยังพันธมิตรนับ10ประเทศ ได้แก่เวียดนาม อินเดีย อียิปต์ ซีเรีย ลิเบีย และเกาหลีเหนือ สงครามเวียดนาม ในสงครามเวียดนาม MiG-21 ได้รับการบรรจุในกองทัพอากาศเวียดนามเหนือ โดยมีภารกิจในการป้องกันการโจมตีทางอากาศจากสหรัฐอเมริกา เครื่องบินรุ่นนี้มักใช้แท็กติก ตีแล้วหนี Hit and Run เพราะมีความเร็วสูงและสามารถหลบเลี่ยงเครื่องบินขับไล่ของสหรัฐอเมริกา เช่น F-4 Phantom II ได้ในบางครั้ง MiG-21 ได้สร้างความเสียหายให้กับฝูงบินของสหรัฐอเมริกา ไม่น้อยและยังเป็นเครื่องบินหลักในการเผชิญหน้ากับฝูงบิน B-52 ที่มีบทบาทในภารกิจทิ้งระเบิดทั่วเวียดนาม สงครามตะวันออกกลาง MiG-21 ได้เข้าร่วมในสงครามยมคิปปู สงคราม 6 วัน และสงครามอื่น ๆ ที่เกิดขึ้นในตะวันออกกลางโดยเป็นเครื่องบินหลักของอียิปต์และซีเรียที่ใช้ต่อกรกับกองทัพอากาศอิสราเอล แม้จะมีศักยภาพที่ดีในระดับหนึ่ง แต่ก็พบกับความยากลำบากเมื่อต้องเผชิญกับเครื่องบินของอิสราเอลที่มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และระบบเรดาร์ที่ล้ำหน้ากว่า สงครามอินเดียปากีสถาน อินเดียคือหนึ่งในผู้ใช้งาน MiG-21 มากที่สุดนอกกลุ่มประเทศคอมมิวนิสต์ และ MiG-21 ได้เข้ามามีบทบาทในหลายสงครามโดยเฉพาะสงครามกับปากีสถานในปี 1971 ซึ่ง MiG-21 ของอินเดียสามารถสร้างความเหนือชั้นในเวหาเหนือ MiG-19 และ F-86 Sabre ของปากีสถานได้อย่างชัดเจน 3. สมรรถนะและเทคโนโลยี แม้จะพัฒนาในยุค 1950S แต่สมรรถนะของ MiG-21 กลับถือว่าโดดเด่นในเวลานั้นโดยเฉพาะในด้านความเร็วและความคล่องตัว ความเร็วสูงสุด แมท 2.05 เพดานบิน 17,500 เมตร อัตราไต่ระดับ 225 เมตรต่อวินาที รัศมีทำการรบ ประมาณ 1,210 กิโลเมตร อาวุธ ปืนใหญ่อากาศ 23 มิลลิเมตร ขีปนาวุธ K-13 เทียบเท่า M-9 Sidewinder ระเบิดนำวิถีและไม่ใช่นำวิถี จุดเด่นคือความง่ายในการดูแลรักษาและสามารถบินขึ้นจากรันเวย์ที่สั้นได้ นอกจากนี้ยังสามารถใช้ในบทบาททั้งขับไล่และโจมตีภาคพื้นดิน แม้จะไม่ได้ถูกออกแบบมาโดยเฉพาะก็ตาม 4. จุดอ่อนและข้อวิจารณ์ แม้ MiG-21 จะประสบความสำเร็จด้านจำนวนการผลิตและการส่งออก แต่ก็มีข้อจำกัดสำคัญได้แก่ เรดาร์ล้าหลัง เมื่อเทียบกับเครื่องบินตะวันตก ระบบเรดาร์และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของ MiG-21 มีความล้าหลังทำให้การตรวจจับและล็อกเป้าหมายในระยะไกลทำได้ยาก พิสัยบินจำกัด ทำให้ต้องมีการเติมเชื้อเพลิงบ่อย และไม่เหมาะกับภารกิจระยะไกล ห้องนักบินแคบและทัศนวิสัยไม่ดี มีผลต่อความสะดวกของนักบินโดยเฉพาะในภารกิจที่ต้องใช้การมองเห็นมาก เช่น dogfight ไม่มีระบบ Fly by Wire ส่งผลให้การควบคุมไม่แม่นยำเท่ากับเครื่องบินรุ่นใหม่ๆ 5. มรดกและบทบาทในปัจจุบัน MiG-21 ยังคงมีบทบาทในหลายประเทศจนถึงศตวรรษที่ 21 โดยเฉพาะในประเทศที่มีงบประมาณจำกัด เช่นอินเดีย แองโกลา อิหร่าน และประเทศในแอฟริกาบางประเทศอินเดียได้ทำการอัปเกรด MiG-21 หลายลำให้สามารถใช้ระบบเรดาร์และอาวุธยุคใหม่ รวมถึงเรียกรุ่นที่อัปเกรดนี้ว่า MiG-21 ไบสัน อย่างไรก็ตามอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับ MiG-21 ของอินเดียบ่อยครั้งในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา ส่งผลให้เกิดเสียงเรียกร้องให้ปลดประจำการเครื่องบินรุ่นนี้ โดยในปี 2025 อินเดียประกาศแผนยุติการใช้งาน MiG-21 ทั้งหมดภายในไม่กี่ปีข้างหน้า 6. บทสรุปจากหนังสือ Farewell MiG-21 หนังสือเล่มนี้ไม่ได้เพียงแค่บอกเล่าความสำเร็จของ MiG-21 เท่านั้นแต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนผ่านของเทคโนโลยีอากาศยานรบ จากยุคเครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ตแบบพื้นฐานไปสู่ยุคของ stealth และ multirole fighter เครื่องบินอเนกประสงค์ Farewell MiG21 ยังให้เสียงของนักบินจากหลากหลายชาติ ที่เล่าถึงประสบการณ์ในห้องนักบินของ MiG21 อย่างลึกซึ้งบ้าง ก็เล่าว่ามันคือ สัตว์ร้ายที่เชื่องช้าในยามสงบ แต่ดุร้ายเมื่อเข้ารบ ขณะที่บางคนเล่าว่า มันคือเครื่องจักรที่เชื่อมั่นได้ แต่ก็ไว้ใจไม่ได้เสมอ 7. บทสรุป MiG21 ไม่ใช่เพียงแค่เครื่องบินขับไล่ แต่เป็นสัญลักษณ์ของยุคสมัยหนึ่ง เป็นผลิตผลของการเมืองระหว่างประเทศ และเป็นผลงานทางวิศวกรรมที่แม้จะเรียบง่ายแต่มีประสิทธิภาพสูง มันได้ผ่านสมรภูมิมากมายทั้งในเอเชียแอฟริกาและตะวันออกกลางนับเป็นเครื่องบินที่มีจำนวนการผลิตมากที่สุดในยุคเจ็ตมากกว่า 11,000 ลำ และเป็นเสาหลักของอากาศยานยุทธศาสตร์ของประเทศกำลังพัฒนา แม้ MiG21 จะทยอยปลดประจำการไปแล้วในหลายประเทศ แต่มรดกของมันยังคงอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์การบินและการทหารโลก เช่นเดียวกับคำอำลาในหนังสือ Farewell MiG21 ที่ยืนยันว่าเครื่องบินลำนี้ได้ทิ้งร่องรอยไว้ในใจของคนทั้งรุ่น จำนวนคำ ประมาณ 2,000 คำ หากคุณต้องการรูปภาพประกอบ คำบรรยายใต้ภาพ หรือเวอร์ชัน PDF สำหรับพิมพ์และเผยแพร่แจ้งได้เลยครับ Usage Increase ChatGPT Said แน่นอนครับ ต่อไปนี้คือส่วนขยายเพิ่มเติมจากรีวิวเดิม เพื่อเพิ่มความลึกซึ้งและนำยอดคำให้ครบ มากกว่า 2,000 คำโดยจะเพิ่มในหมวดของ อิทธิพลของ MiG21 ต่อโลกการบินทหาร มุมมองของนักบิน การบรรจุในกองทัพไทย และบทเรียนจาก MiG21 8. อิทธิพลของ MiG21 ต่อโลกการบินทหาร MiG21 ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินที่ผลิตจำนวนมากที่สุดในยุคเจ็ตเท่านั้น แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับการออกแบบและพัฒนายุทธศาสตร์ทางอากาศในหลายประเทศ ทั้งพันธมิตรโซเวียตและประเทศคู่แข่ง MiG21 แสดงให้เห็นถึงข้อดีขององค์การออกแบบเครื่องบินที่เรียบง่าย ราคาถูกและเน้นประสิทธิภาพเชิงรุกในการต่อสู้กลางเวหา dogfight มากกว่าความซับซ้อนทางเทคโนโลยี เครื่องบินแบบเฉิงดู J7 ของจีนคือหนึ่งในตัวอย่างที่ชัดเจนของอิทธิพลจาก MiG21 โดยจีนได้ซื้อลิขสิทธิ์ในการผลิต MiG21 F-13 จากสหภาพโซเวียตในช่วงปลายทศวรรษ 1950 และต่อมาได้พัฒนาและผลิตรุ่นของตนเองอย่างต่อเนื่อง จนมีเวอร์ชั่นส่งออกหลายสิบรุ่น ส่งผลให้ J7 และ MiG21 กลายเป็นคู่แฝดทางยุทธศาสตร์ที่พบเห็นได้ในหลายประเทศ เช่นบังคลาเทศ พม่า อิหร่าน ซูดาน และอีกมาก 9. มุมมองของนักบิน เครื่องจักรที่ทั้งรักและเกลียด MiG21 ได้รับคำขนานนามจากนักบินในหลายประเทศว่าเป็น อสูรกายแห่งท้องฟ้า ที่ทั้งรักและเกลียดในเวลาเดียวกัน เพราะแม้มันจะมีสมรรถนะความเร็วสูงและความคล่องตัวที่ดีเยี่ยมในระดับความเร็วเหนือเสียง แต่ในเวลาเดียวกันก็มีจุดอ่อนที่อาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ หนึ่งในนักบินของกองทัพอากาศอินเดียกล่าวใน Farewell MiG21 ว่า เครื่องบินลำนี้คือบททดสอบสำหรับนักบินทุกคน ไม่มีอะไรให้อภัยแม้แต่นิดเดียวความผิดพลาดเล็กน้อยอาจหมายถึงจุดจบ แต่หากคุณเชี่ยวชาญมันจะเป็นเหมือนดาบที่คมกริบที่สุดในอากาศ มีรายงานว่านักบินมือใหม่มักประสบอุบัติเหตุจากการลงจอด เพราะ MiG21 มีความเร็วในการลงจอดสูงกว่าเครื่องบินทั่วไป และการมองจากห้องนักบินค่อนข้างจำกัด ทำให้ต้องใช้ประสบการณ์และทักษะอย่างมากในการควบคุม 10. MiG21 กับกองทัพอากาศไทย แม้ว่าไทยจะไม่เคยมี MiG21 ประจำการในฝูงบินของตนเองอย่างเป็นทางการ แต่ก็ได้เฝ้าติดตามสมรรถนะและบทบาทของ MiG21 อย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะในช่วงสงครามเวียดนามเมื่อเครื่องบินรุ่นนี้ของเวียดนามเหนือปะทะกับกองทัพสหรัฐอเมริกา ที่ประจำการในไทยเช่นฐานทัพอากาศอุตภเปาและนครราชสีมา นอกจากนี้กองทัพอากาศไทยยังได้ทำการศึกษายุทธวิธีของ MiG21 เพื่อออกแบบการฝึกนักบินและการวางระบบป้องกันภัยทางอากาศ ในฐานะที่ไทยอยู่ในเขตพื้นที่เสี่ยงที่อาจเผชิญกับเทคโนโลยีของฝั่งตะวันออกในยุคนั้น 11. บทเรียนจาก MiG21 MiG21 มอบบทเรียนสำคัญหลายประการให้กับโลกการบินทหาร การผลิตจำนวนมากและราคาไม่แพงสามารถครอบคลุมพื้นที่ได้ดี แม้จะด้อยกว่าทางเทคโนโลยีแต่การมีเครื่องบินจำนวนมากช่วยสร้างความอิ่มตัวในสนามรบ และสร้างความยุ่งยากให้กับศัตรู ความเชี่ยวชาญของนักบินเป็นหัวใจ ความเรียบง่ายของ MiG21 หมายความว่านักบินที่มีทักษะสูงสามารถใช้เครื่องบินลำนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ผู้ที่ขาดประสบการณ์อาจตกเป็นเหยื่อของข้อจำกัดของมัน เทคโนโลยีไม่ใช่ทุกอย่าง ในบางกรณีเครื่องบินที่ล้าหลังกว่าทางเทคโนโลยียังสามารถมีชัยได้หากใช้ยุทธศาสตร์ที่เหมาะสม เช่นการโจมตีแบบกองโจรทางอากาศหรือการใช้ความเร็วเหนือเสียงอย่างมีชั้นเชิง 12. อวสานของตำนานแห่งท้องฟ้า ในทศวรรษ 2020 หลายประเทศเริ่มทยอยปลดประจำการ MiG-21 ด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัยสมรรถนะที่ล้าสมัยและความไม่สอดคล้องกับสนามรบสมัยใหม่ เครื่องบินรบยุค 5 อย่าง F-35 J-20 หรือ Su-57 ได้เข้ามาแทนที่ด้วยระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ stealth เทคโนโลยี และขีดความสามารถในการรบทั้งในระยะประชิดและไกล อินเดียซึ่งเป็นผู้ใช้ MiG-21 รายใหญ่ที่สุดในโลกก็ประกาศว่าจะยุติการใช้งานทั้งหมดภายในปี 2025 หลังจากเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง และประสบปัญหาในการบำรุงรักษาอะไหล่ที่ลดลงตามอายุการใช้งาน 13. คำอำลาที่คู่ควร การอำลา MiG-21 ไม่ใช่เพียงการปลดประจำการเครื่องบินรุ่นหนึ่งเท่านั้น แต่เป็นการปิดฉากบทสำคัญของยุคสมัยแห่งสงครามเย็น เครื่องบินลำนี้ได้ต่อสู้อย่างดุดันในสนามรบจริง ฝึกฝนนักบินหลายพันนายสร้างแรงบันดาลใจให้กับวิศวกรอากาศ และเปลี่ยนแปลงแนวคิดขององค์การรบกลางเวหาไปตลอดกาล หนังสือ Farewell MiG21 จึงไม่ใช่แค่บันทึกทางทหารแต่คือบทกวีแห่งความทรงจำที่ยกย่อง เจ้าเหล็กบิน ลำนี้ด้วยภาษาที่เปี่ยมด้วยอารมณ์ความเคารพและความเข้าใจในตัวตนของมัน บทส่งท้าย MiG21 เป็นเหมือนสัตว์ป่าแห่งเวหาที่ฝ่าฟันสนามรบมายาวนานกว่า 6 ทศวรรษแม้วันนี้มันอาจไม่ได้โบยบินอยู่ในฟ้าสมรภูมิอีกต่อไป แต่ทุกสายตาที่เคยจ้องมองเส้นทางการบินของมันยังคงจดจำได้ มันคือความภาคภูมิใจของสหภาพโซเวียต และเป็นบทเรียนอันล้ำค่าให้กับโลกการบินทหารทั่วโลก หากคุณได้ยินเสียงคำรามของ MiG21 บนฟ้าเมื่อใดจงรู้ไว้ว่าคุณกำลังฟังเสียงของตำนานที่ยังไม่ตาย